You just have to try harder than you fight. You might be lost like sunshine in the night. You know what they say, life's about to
Racing นะครับนี่วันนี้เราจะมาดูวัยรุ่นนะครับ กำลัง modify รถ
รอบเลย รถหลายแห่งไหนวะ
คือมันเงาแต่วะมันออกแดงๆมันมน
เอ้ยเพิ่งพาเขาดิ เขาดิจัดให้
นี่นะครับเป็นสูตรนะครับ โอ้สูตรใหม่นะครับนี่
น้ำไม่แค่ไหนครับ เราก็แล้ว รถสงวนแห้งเหรอ
โอ้เดี๋ยวมารีวิวเวฟตัวแรงครับเจ้าของรถพาชมนะครับ
สวัสดีครับ
แต่งหมดเท่าไหร่ครับกี่แสนครับคันนี้
หมด 300,000ครับ
โอ้ 300,000
แค่โชคก็100,000แล้วนะครับโชค
โอ้สุดยอดนะครับ
เบรกอันนี้เบรกรุ่นใหม่นะครับของ แปดริ้วนะครับ
ไม่ต้องมีใช่ไหมครับ
ครับ
เวฟ110นะครับ 110i เนี่ยล้อดำ
ดูท่อกันรู้แล้วท่อดิ200,000ครับดูสตาร์ทให้ดูเลยครับ
200,000 กีบ โอ้ โดนครับ
นี่ครับท่อ
ก็แล้วเดี๋ยวโดนยกครับ <laughs> โอ้ นี่นะครับ อันนี้เป็นเวฟตัวเก่านะครับ ล้อดำเหมือนกันนะ เป็นดุมย่อนะครับนี่โอ้ ย่อนะครับ ล้อเป็นล้อโยโกนะ โยโก นะครับเทียมหรือเปล่าแท้ ไม่แน่ใจน่าจะเป็น โยโก โลคู่เท่าไรนี่
เกือบพัน
โยโก้นะ หน้าหลังเลยครับ อันนี้เป็น บันไซครับ ใช้ผู้ไปใส่ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นเบรกดำนะครับ เบรกก็หมดนะ ตัวนี้ถอดออก มีสิทธิ์นะครับเนี่ยถ้าล้มนะกระแทกมันจะ ทำให้เครื่องร้าวนะครับ เพราะว่าเคยมีนะครับต้องใส่นะครับพักเท้า เวลาล้ม มันจะได้กันซับน้ำหนักนะ นี่ สองข้างเลยนะครับ ผู้หายเลยว่ะไปใส่ว่ะมอง
พี่สาวโทรมา
แหม ตกยากอีกโอ้ ตัวนี้มันถอดออกยัง คือใส่ยาก ลมเครื่องแตกเลยดิ ทำมันลม
สื่อเปลี่ยนใหม่มันอยากเซ็ตพอ
ใส่ยางสิลมปุ๊บมันจะถือกันนี่ถ้าบ่ใส่ปุ๊บเครื่องแตกเลย
แรงจริง
มาแล้วครับตัวเดิม ตอนนี้ เจ้าของรถกำลังขัดนะครับ ขัดเงานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับมาถ่าย ชมรมวัยรุ่นนะครับกำลังขัดเงา นี่
ไป
แก๊งฮอนด้านะครับ
เองขาที่รถมันยังหลัก
ดูสวยบรรยากาศยามเย็นนะครับ ท่อยิงดังขี้ลายเกินท่อขึ้น
มันบ่ได้ใช้ใยแก้ว มันดัง จริงๆเป็นพาหมกมั้ง พาหมกแต่มันไม่เปลี่ยนใส่มันเลยมันไม่เปลี่ยนใส่ พอไม่หมดมันเลยเสียงแบบ
ลองไปขายเด้อเจ้าของรถหายนี่